อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ หลังจากที่รองโจ๊กมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับหลังจากเปิดกล้องวงจรปิดได้ครบ ทั้งหมดแล้วนะครับอีกสองกล้องเปิดไม่ได้เพราะว่า เขาปิดไง มันปิดมันก็ได้ไม่มีอะไรในนั้นนะ นะครับ แล้วรองโจ๊กก็ออกมาแถลงซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นความเลวร้าย ของกระบวนการตำรวจโดยเฉพาะไอ้ตำรวจที่มันไป อยู่ณที่แห่งนั้นสรุปแล้วก็ยี่สิบห้าคน ยี่สิบห้านาย รองโจ๊กบอกว่าคนที่ช่วย สารวัตรศิวกรนะก็มีไม่กี่คน ก็จะเป็นยศ ดาบตำรวจ ไอ้ผู้กำกับ ที่ยิงกระบาลตายนั้นไม่ได้มาช่วย นะ ช่วย แล้วก็ไม่มีใครช่วยเลยก็มีอยู่ สามสี่ คนนะครับที่มาช่วย รวมทั้งไอ้รองผู้กำกับที่ โดนลูกหลงที่แขนด้วยไอ้นั้นมาช่วยหรือเปล่าไม่รู้หรือว่า จะวิ่งหนี ก็ไม่รู้พอดีมาทางเดียวกัน และเกิด ล้มลง เลือดอาบที่แขนไอ้คนที่อยู่แถวนั้นก็ช่วย แต่สรุปแล้วนะครับคนทั้งหมด ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นตำรวจเนี่ย ต้องผิด ไม่มากก็น้อย ข้อหาที่ ปาณีที่สุดก็คือ ให้ออกจากราชการนะครับ นั่นน่ะสมควรที่สุดแล้ว หนึ่งมันหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดก็คืออะไรอ่ะ ก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ออกจากราชการ แล้วหลายคนก็ต้องติดคุกติดตารางด้วย จริงๆคนอย่างนี้เอาเป็นไว้เป็นตำรวจไม่ได้หรอกครับมันเสียชื่อสถาบันตำรวจ เสียชื่อจริงๆครับเป็นตำรวจมาถึงขั้นนี้แล้วมียศพันตำรวจเอก หลายหลายนายพันตำรวจโท แล้วก็ร้อยตำรวจเอกโอ้เยอะแยะมากมายไปหมดเลย รองโจ๊กบอกว่ามีเสียงปืนดังขึ้นนัดแรกตูม ก็หนีกันกระเจิงเลยตัวใครตัวมันโอ้โหนี่สัญชาตญาณตำรวจเหรอครับ บางคนก็มีปืนเหน็บไว้ที่เอว บางคนก็ไม่มี แต่คำว่าเป็นตำรวจนั้นถึงจะมีปืนไม่มีปืนมันก็มีอาวุธข้างกาย ไม่ว่าจะเป็นขวดเหล้าไม่ว่าจะเก้าอี้ ที่นั่งอยู่หรืออะไรก็ตาม มันก็สามารถเข้าไปชาร์จไอ้คนที่ยิงได้ แต่ปรากฏว่าในงานนั้นมันมีไอ้ลูกน้องไอ้นกเนี่ย พกปืนเดินเพ่นพ่านเพ่นพ่านอยู่ผมก็ไม่เข้าใจว่าตำรวจ กลุ่มนี้มึงเข้าไปเกือกกลัวกับพวกอันธพาลพวกที่พกปืนได้ยังไงวะ เราเป็นตำรวจน่ะ ถ้ามีคนพกปืนมานั่งแดกเหล้ากับเราเนี่ยเรายอมเหรอวะ ถามหน่อย ปืนมันก็ไปเก็บในรถหรือไปเก็บตรงไหนไม่ใช่มาพกมันคืออะไรวะ ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจจริงๆรองโจ๊กก็ไม่เอา ไอ้ภาพในกล้องวงจรปิดออกมาให้ดู หนึ่ง ท่านบอกว่ามันจะเสียรูปคดี สองอันนี้ผมบอกเอง กลัวประชาชนจะรู้ความจริง รู้ความเลวร้ายของพวกนี้ เพราะว่า อาจจะช่วยตำรวจบางคนก็ได้ ให้หนักเป็นเบาอะไรทำนองนี้หรือเปล่าก็ไม่เข้าใจ เหมือนกัน นะครับ เสียดายตำรวจที่มันอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะ จริงๆนะ ถ้าผมเป็นตำรวจนะผมเป็น ดาบตำรวจก็พอ ไม่ต้องเป็นในร้อยในพันอะไรหรอก ถึงผมจะไปอยู่ที่บ้านไอ้นกนี่นะไปกินนอนอยู่ที่มัน บ้านมัน ไปแดกข้าวแล้วก็รับเงินเดือนกับมัน มีบ้านช่องห้องหอใหญ่โต มีรถดีๆขับ ก็ตาม แต่เมื่อเหตุการณ์อย่างนี้ผมไม่ยอมหรอกครับ ไม่ยอม ยังไงผมก็ต้องเด็ดหัวไอ้นอง อะ ไม่ได้หรอกมันมายิงสารวัตรเป็นลูกพี่มันน่ะ เป็นลูกพี่เราอ่ะถ้าเกิดผมเป็นตำรวจอ่ะ มึงมายิงลูกพี่กูต่อหน้าเนี่ย กูจะยอมได้ยังไงวะ กูก็ต้องซัดมันดิตายก็ตายดิวะ เป็นตำรวจจะไปกลัวอะไรวะ อะ ถ้ากำนันนมันหือหามันจะหยิบปืนก็ยิงแม่งอีกไปก็ตายแม่งกันทั้งหมดเลย ไปกลัวอะไรวะ อะเป็นตำรวจจะไปกลัวโจรได้ไงวะ รองโจ๊กก็อ้อมแอมอ้อมแอมพูดจา ไม่เด็ดขาด การแถลงข่าวประมาณสิบกว่านาทีก็เออไปประมาณร้อยกว่าเออ นะครับประมาณร้อยกว่านะครับ ฟังแล้วโคตรรำคาญเลย เออ เออ มันเออนะมันเป็นอย่างนี้นะครับเออนะกล้องวงจรปิดมันอย่างนี้เออนะครับกล้องวงจรปิดพอมันเปิดมาไม่เห็นนะครับเออมันเป็นอย่างนี้ครับเออโอ้โห เตรียมตัวจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไปปรับปรุงการพูดใหม่นะครับ ไปเชิญอาจารย์ อาจารย์อาจารย์อะไรเนี่ย อภิชาติดำดีก็ได้ หรืออาจารย์ดังๆอาจารย์เชนก็ได้ หรือไปหา อาจารย์กรรณิกาธรรมเกศรก็ได้ ให้เขาสอนการพูดให้หน่อยนะรองโจ๊กนะ มีใครเตือนท่านหน่อยก็ได้นะไอ้ลูกน้องอ่ะ มันมันเอออ้ามันมากไปมันมันไม่ใช่หรอกมันมากมันโคตรมากเลยมัน โอ้โห พูดคำเออคำพูดคำนะคะคำพูดประโยคเออคำพูดคำนะคะคำมันหมดความน่าเชื่อถือกับรองโจ๊กนะ ผมจะบอกให้แต่ท่านทำงานหนักโอเค เหนื่อยทำงานหามรุ่มหามข้ามเอาจริงเอาจัง ก็เหนื่อยจริงๆเหนื่อยสายตัวแทบขาด จริงๆอันนี้ก็ต้องชื่นชมท่าน นะครับ อ่ะสรุป บทสุดท้ายก็เรามาจับตากันดู นะเกิดเรื่องมันเงียบหายไป แล้วผลการตัดสินไอ้นก อาจจะหลุด ซึ่งมีหลายคนบอกว่าอาจจะหลุด แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่าจะหลุด ไม่มีทางหรอกครับ ไม่มีทางหลุดหลักฐานขนาดนี้แล้ว และการที่ไปตรวจสอบการฮั้วประมูลเนี่ย จริงๆมันมีทั้งประเทศครับ มันไม่ใช่เฉพาะที่นครปฐมไม่ใช่เฉพาะไอ้นกหรอก มันมีทั้งประเทศครับตรวจสอบไม่หมดหรอก และงานนี้นายกต้องมาเอาจริงเอาจัง อย่าไปเดินสาย ไปถ่ายรูปเซลฟี่ไปเอามวลชนเลยมันเสียเวลาการทำงานนะ การทำงานทุกนาทีของนายกมันมีค่านะ พอครับ ไปกอดคนนู้นไปถ่ายรูปคนนี้ไปมันไม่ใช่หรอกครับทำไมจะไปแข่งกับคุณพิธาเหรอคุณพิธาเขาไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะ เขาเป็นคนธรรมดาเขาก็มีเวลาว่างเข้าใจไหม อย่าเลยครับพอครับพวกคนทำ พี อาร์ กับ กับนายกเศรษฐาพอครับไม่ต้องมาขึงป้ายขึ้นป้ายขอต้อนรับต้อนหาอะไรหรอกมันจัดตั้งทั้งนั้นแหละ อย่าทำเลยมันหมดสมัยหมดยุคกันไปแล้ว เชื่อผมเถอะ รัฐบาลใหม่รัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงนายกก็คนใหม่ ท่านก็เคยโจมตีเคยพูดนู่นนี่ดูดี อย่าไปทำ อย่าให้มันวงจรกลับไปเหมือนเดิมเหอะไอ้มาขึงป้ายนู่นนี่โน่นไม่ไม่ใช่พอกันเถอะ พอกันที นะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่เสนอในแง่มุมของผม ครับสำหรับท่านที่ มีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะ การงานการเงินครอบครัวความรัก มันติดขัด เราก็ต้องแก้ เราก็ต้องมีหลักในการแก้ไขปัญหา นะครับก็มาหนังสือของผมนี้ชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวทั้งหมด เกี่ยวกับสายมูเตลูอยู่ในนี้ครับ มันเป็นหนังสือคู่บ้านมันเป็นหนังสือคู่หิ้งพระเลย ทีเดียวครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับ ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ถ้าท่านยังไม่ได้เข้าไปดูในช่อง YouTube เข้าไปดูด้วยนะครับชื่อว่ากิจโพสต์ชาแนล ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งทะเลแก้วนะครับด้านขวามือเป็นบึง มีทั้งปลา มีทั้งตัวเหี้ยด้วยบางทีก็เดินผ่าน ไปทางนี้นะครับ ด้านหลัง ผมนี้เป็นศาลเจ้าพ่อ ทุ่งทะเลแก้วนะครับแล้วก็เป็นศาลตายายแล้วก็เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง อยู่ที่ทุ่งทะเลแก้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้มีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน